อันนี้ก็คือสวนมะหุ่งป้าวรตอนนี้ก็ คือว่าปลูกได้หกเดือนละอีกตึมสองเดือนจะได้เก็บ อันนี้เป็นก็เป็นขนาดมากของมัน ใหญ่ประมาณเนี้ย ร่อนงามันออกกัน มากกับขนาดเนี้ย เพราะว่า มันยังได้ หกเดือนอยู่กำหนดเพิ่นแปดเดือนถึงจะได้เก็บ ขนาดมะละกอของป้าวร หญ้ากระตึบในหนึ่งเน้อบ่ได้เอาหญ้าเถื่อ แต่ละต้น หมอจะได้ขายแล้วถ้าพ่อ สนใจอยาก กินมังหุงอีกสองเดือนก็มายามบ้านเด้อมาลิ้นห้าที่บ้านเด้อ นี่แหละสวนมะหุ่งป้าวรน้ำพักน้ำแรงห้องป้าวร ไก่จะได้ผลผลิตละ กำลังเริ่มติดมาก ถ้าว่าใบมันเลื่องมันแก่ขนาดนี้เขาก็ดึงที่ ดึงออกได้ มากบ่ค่อยดกปานใด อีกสองเดือน ความสูงจากดินก็ประมาณเม็ดหนึ่งเนี่ยมันเป็นมาก ต้นได้ซ่อมมันก็กำลังเริ่มเป็นมากขนาดนี้อันนี้ก็คือต้นมันซ่อมเพราะเขาปลูกหน้าแรงมันตายหลาย อันนี้คือต้นสุดแรก โละเบิ่งหมดซะส่วนนี้ เจอเบอร์เรื่องเบอร์แกสิกระดึงทิม อันนี้ก็คือว่ารุ่นที่มากยาวสิก็คือว่ารุ่นนี้ก็คือเพิ่นจะซื้อเป็นเกรด A แต่อีกสองเดือนเพิ่นถึงจะซื้อ ถ้าว่าเกรด B หรือเกรด C อันนี้เพิ่นจะฮ้องว่าเป็นมาก ต้นแม่ นี่คือว่าเป็นต้นแม่มากมันจะออกเงาแล้วก็สั้น อันนี้คือเป็นเกรด B หรือเกรด C แกนมันจะบ่ค่อยยาวได้ส่วน ถ้าเกรด A แท้จะมากจะยาว นี่เป็นห้องต้นกระเทย มากยาวๆสิ นี่คือต้นกระเทย นี่ต้นกระเทย นี่ต้นแม่เนี่ยมากมันจะแตกต่างกันต้นแม่มากจะปลอม